สวัสดีค่ะวันนี้จะชวนมาทำตำแตงนะคะตำแตงปลาร้านะคะพ่อแม่จะพาใส่ตัวนี้นะคะเป็นหอมแดงนะคะนี่ซอยไว้แล้วประมาณ สามสี่ หัวแล้วก็มีพริกนะคะอันนี้ความเผ็ดตามใจชอบมะเขือเทศ อันนี้เป็นมะกอกแล้วก็มะนาวนะคะที่สำคัญเลยก็คือแตงนะคะอันนี้เป็นแตงกวาที่เราสับไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือตำเลยดีกว่า เริ่มกันเลยนะคะก็ใส่พริกนะคะความเผ็ดตามใจชอบ กระเทียมเมื่อกี้ลืมบอกไปว่ามีกระเทียมด้วยนะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ ละเอียดมากก็จะเผ็ดมากนะคะพริกยิ่งละเอียดยิ่งเผ็ดนะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นการปรุงรส มะกอกนะคะลงไปก่อน มะกอกอันนี้เป็นมะกอกจากต้นที่บ้านเองเราฟรีซไว้นะคะปีหนึ่งเขาจะออกลูกแค่ครั้งเดียวก็คือจะเก็บลูกได้ช่วงสักประมาณหน้าหนาว นี่ อันนี้เป็นมะเขือเทศ ใส่ลงไป มีดไม่คมเลย นี่จ้ะมะเขือเทศลงไป สามลูกนะคะลูกไม่ใหญ่ลูกเล็กๆมีดเราไม่เข้าใช่ไหมเราก็ฝนนี่ ฝนโคกแบบนี้แล้วก็เช็ดออก มะนาวนะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า มะกอกก็จะมีความ เปรี้ยวอยู่แล้ว ต่อไปเป็นปลาร้านะคะ สองช้อนพูนๆ ผงชูรสตามใจคนกินนะคะ ชอบมากก็ใส่มาก แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อย น้ำปลาด้วยนะคะ แล้วก็ คลุกนิดนึงนะคะ ยั่วยั่วนิดนึงเขาเรียกยั่ว แล้วก็ใส่ นี่ค่ะ แตงกวาที่เราสับไว้นะคะแล้วก็ตัวหอมหัวแดง หอมแดงที่เราซอยไว้ โอเค แล้วก็ยั่วเลย ยั่วยั่วยั่วคือการตำนะคะ สีสันน่ากิน ท่าทางจะเผ็ด นี่ค่ะ เรียบร้อย ก็ชิมเลย อืม ขอใส่ปลาร้าอีกนิดนึง ยังไม่ถึงใจ นี่ช้อนหนึ่งนะคะ เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวเราไปตักใส่จานแล้วก็ไปกินด้วยกันเลย เลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับตำแตงปลาร้านะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมที่ไม่เหมือนบ้านอื่นก็คือหอมหัวแดงซอยนะคะ บ้านเรากินตำแตงเราจะใส่หอมแดงซอยด้วย บ้านไหนใส่เหมือนเราก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้ไปกินแล้วไปกัน